เช้าวันที่ 4 ที่จังหวัดเชียงใหม่ ผมอยู่ที่ร้านก๋วยจั๊บสามกษัตริย์ ใกล้ๆกับอนุสาวรีย์สามกษัตริย์ย่านตัวเมืองเชียงใหม่ พอเดินเข้ามาในร้านนะครับ ก็จะเห็นเมนูหลากหลายเมนูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้าวหมูกรอบหรือว่าก๋วยจั๊บ ส่วนหน้าร้านตอนเช้าเนี่ย คนอาจจะยังไม่เยอะมากนะครับ แต่การันตีได้เลยว่าอร่อยแน่นอนครับร้านนี้ เมื่อลองได้ลิ้มชิมรสแล้วเนี่ย รู้เลยครับว่า อร่อยสมคำล่ำลือจริงๆครับ ก๋วยจั๊บสามกษัตริย์ครับผม
ครับทุกคนตอนนี้ครับเรากินก๋วยจั๊บสามกษัตริย์เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเราจะไปวัดพระธาตุดอยคำใช่ไหมแต่เผอิญว่าร้านก๋วยจั๊บเนี่ยอยู่ในเมืองแล้วก็ใกล้ๆกับวัดพระสิงห์นะครับ ซึ่งเป็นวัดอารามหลวงนะครับของเมืองเชียงใหม่นะครับผมเราก็เลยจะไปเที่ยววัดพระสิงห์เนี่ยกันก่อนนะครับใกล้ๆเลยประมาณ600 เมตรนะครับห่างจากร้านก๋วยจั๊บห่างจากร้านก๋วยจั๊บแค่600 เมตรใกล้ๆเลยใกล้ๆเลยนี่ครับ ตรงไปสุดเนี่ยก็คือวัดพระสิงห์นะอยู่ตรงแยกพอดีเลย เที่ยวแบบชิวๆกลางเมืองเชียงใหม่ครับก่อนจะไปที่วัดพระธาตุดอยคำครับผม เข้ามาเจอวงเวียนนะครับผม ไปหาที่จอดรถมอเตอร์ไซค์ก่อน
ทางซ้าย
โอ้วัดสวยนะครับเป็นวัดอารามหลวงนะฮะ จอดตรงนี้แล้วกัน ครับเพื่อนๆตอนนี้นะครับเราก็อยู่ในวัดพระสิงห์นะครับเป็นวัดอารามหลวงนะครับของจังหวัดเชียงใหม่นะครับซึ่งอยู่ในตัวเมืองเชียงใหม่เลยนะครับผม วันนี้เป็นเช้าวันจันทร์ฉะนั้นคนก็จะน้อยๆหน่อยนะครับผมก็เลยแบบว่า หามุมถ่ายรูปอะไรหรือว่ากราบสักการะได้แบบว่า ส่วนตัวส่วนตัวนะฮะ ก็เข้ามาปุ๊บเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของวิหารหรือว่าพระอุโบสถเนี่ยก็จะเป็นสไตล์ของล้านนานะครับผม
วัดพระสิงห์ หรือเรียกเต็มๆว่า วัดพระสิงห์วรมหาวิหาร เป็นวัดสำคัญวัดหนึ่งเลยนะครับของจังหวัดเชียงใหม่ เป็นวัดที่คู่บ้านคู่เมืองจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็อาณาจักรล้านนานี้นะครับ เป็นวัดที่ประดิษฐานพระสิงห์หรือว่าพระพุทธสิหิงค์ พระพุทธรูปคู่เมืองเชียงใหม่ ผมไม่พลาด ที่จะได้มีโอกาสเข้าไปกราบสักการะพระพุทธสิหิงค์ เพื่อเป็นสิริมงคลกับชีวิตหน่อยนะครับ พอเข้ามาในพระอุโบสถแล้วเนี่ย ช่างงดงามในสไตล์ของล้านนานะครับ ทั้งวันจะมีผู้คน เดินทางมากราบไหว้สักการะพระพุทธสิหิงค์นี้ ผมเองก็ไม่พลาดครับ ที่จะกราบสักการะ เพื่อเป็นสิริมงคลกับชีวิตของผมซะหน่อย ขอพรว่าอย่างน้อยก็ขอให้ได้กลับมาเที่ยวเชียงใหม่บ่อยๆแล้วกันนะครับ
ตอนนี้เรากำลังจะเดินมาด้านหลังของ พระอุโบสถกันนะครับผม วันนี้ก็เป็นวัน สบายๆนะครับ อากาศก็ ตอนนี้คืออาจจะไม่ค่อยหนาวแล้วเย็นๆนิดหน่อยนะครับ ไม่มากแล้วเพราะว่าเริ่มมีแสงแดดแล้วในช่วงสายๆ โบสถ์หลังนี้ก็สวยมากเช่นกันนะครับ เดี๋ยวถ่ายให้ดู
และเมื่อผมเดินออกมา ก็ต้องมาพบกับโบสถ์หลังเก่า ซึ่งเดาๆดูแล้วน่าจะสร้างมาหลายร้อยปีแล้วนะครับ ดูสิครับ มีความวิจิตรงดงามมากๆในแบบฉบับของล้านนามากๆเลยนะครับ ลวดลายวิจิตรงดงามมากจริงๆ ส่วนข้างๆเนี่ยก็เป็นพระธาตุนะครับ ทองเหลืองอร่ามเลยนะครับ เพื่อนๆที่มานะครับ อย่าลืมมากราบสักการะขอพรกันนะครับผม งดงามมากจริงๆ
ครับทุกคนด้านหลังนะครับ เป็นองค์เจดีย์พระธาตุหลวงนะฮะ ในวัดพระสิงห์สีทองอร่ามเลยนะครับ สวยงดงามมากๆนะครับ สวยงดงามมากๆเลย นะฮะอยู่ด้านหลังนะครับประดิษฐานอยู่ด้านหลังของวัดพระสิงห์นะครับ โอเค เดี๋ยวเรา ออกจากวัดพระสิงห์นะครับแล้วเดินทางไปที่วัดพระธาตุดอยคำกันครับผม ไปขอพรหลวงพ่อทันใจซะหน่อย โอเคครับ ไปกัน
และผมก็ออกเดินทางสู่วัดพระธาตุดอยคำ วัดสำคัญของจังหวัดเชียงใหม่วัดหนึ่ง ที่นักท่องเที่ยวหลายคนที่มาเที่ยวที่จังหวัดเชียงใหม่ จะต้องแวะเวียนไปที่วัดนี้ วัดนี้อยู่ไกลจากตัวเมืองเชียงใหม่ไม่มาก พอมาถึงวัด ก็เจอกับพระพุทธรูปที่สวยงามตั้งตระหง่านใหญ่โต ต้อนรับนักท่องเที่ยวอยู่
นี่ครับทุกคนตอนนี้นะครับ เราก็กำลังจะเข้าไปในภายใน ของ วัดพระธาตุดอยคำนะครับ ป้ายวัดตรงป้ายวัดเนี่ยผมสังเกตเห็นมียักษ์สองตนนะครับ คือยักษ์ปู่ศรีขี้หลับนะครับ กับยักษ์ปู่โสมเฝ้าทรัพย์นะฮะแล้วก็ด้านนี้นะครับก็จะมี เป็นรูปหล่อนะครับของพระครูบาศรีวิชัยนะครับ ที่เราได้ไปไหว้กันที่ตรงทางขึ้นดอยสุเทพแล้วนะครับ จะสังเกตเห็นว่า คนเชียงใหม่เนี่ยนะครับ จะ นับถือนะครับ แล้วก็ สักการะเนี่ยพระครูบาศรีวิชัยเนี่ยอยู่เสมอ เป็นนักบุญล้านนานะครับ
และภายในวัด ก็เป็นที่ประดิษฐานของพระธาตุดอยคำ พระธาตุที่เก่าแก่และศักดิ์สิทธิ์มากของนครเชียงใหม่ ส่วนภายในวัดนั้น เต็มไปด้วยผู้คนและนักท่องเที่ยวมากมาย ที่ต่างเดินทางมาเพื่อกราบสักการะหลวงพ่อทันใจ เพื่อเป็นสิริมงคลกับชีวิต และขอพร ตามสิ่งที่ใจของหลายๆคนต้องการ แล้วผมก็เดินมาที่ด้านหลังของวัด ก็จะพบกับลานชมวิวของวัดพระธาตุดอยคำ ซึ่งนักท่องเที่ยวหลายคนที่มาที่วัดนี้ ก็จะไม่พลาดในการเดินมาชมวิวที่ลานชมวิวด้านหลังของวัด เพราะมีวิวหลักล้านที่สวยงามมาก และยังเป็นที่ประดิษฐานของพระนอนอีกด้วย ซึ่งส่วนตัวแล้ว ผมเกิดวันอังคาร ก็ไม่พลาดที่จะต้องกราบไหว้ซะหน่อย เพราะปางนอน เป็นปางของคนที่เกิดวันอังคารครับ หลังจากที่ไหว้พระปางนอนเสร็จเรียบร้อยแล้ว ผมก็เดินมาที่อีกมุมหนึ่งของลานชมวิว มายืนปล่อยอารมณ์ปล่อยใจไปกับวิวหลักล้านนี้ แต่ด้วยอากาศที่ร้อนเหลือเกินครับวันนั้น ทำให้ผมเดินวนไปวนมา เก็บภาพสักนิดหน่อยๆ เพื่อให้รู้สึกว่าครั้งหนึ่ง เคยได้มาที่ลานชมวิวของวัดพระธาตุดอยคำแห่งนี้ เป็นอากาศที่ร้อนเหลือเกินครับ ถึงแม้จะได้รูปสวยๆมา แต่วันนั้นก็ต้องแลกกับเหงื่อซะหน่อย จากนั้นผมก็คิดได้ว่า ต้องมาหาที่พักซะหน่อยแล้ว หลบแดดซะหน่อย เพราะไม่งั้นอาจจะเป็นลมได้เลยนะครับ ระหว่างที่นั่งก็หยิบมือถือขึ้นมานะฮะ ดูว่าเราได้ถ่ายรูปอะไรไปแล้วบ้างกับทริปนี้ นั่งปล่อยกายปล่อยใจซะหน่อย กับอากาศที่ร้อนเกินในวันนั้นครับ จากนั้นก็ ลุยต่อครับผม
ลากตัวอะไรก็ได้ครับ ตอนเช้าเย็นๆนะพอตอนกลางวันเริ่มร้อนๆนะเชียงใหม่ <laughs> กลางวันร้อนจ้าเลย ตอนเช้าเย็น
อันนี้ครับ20 บาทครับ ขอบคุณครับ
หลบมุมความร้อน หลบมุมความร้อนนะฮะมากินไอติมก่อนนะไม่ไหวครับตอนนี้แดดจ้ามากๆไอติมช่วยได้นะครับในสภาวะร้อนๆแบบนี้
เดี๋ยวเสร็จจาก พระธาตุดอยคำนะครับ เราจะไปต่อที่อุทยานสวนราชพฤกษ์นะครับ อุทยานราชพฤกษ์นั่นเองนะฮะหรือว่าที่คนเชียงใหม่เนี่ยเขาชอบเรียกกันว่าพืชสวนโลกนะครับ แต่ก่อนอื่นขอกินไอติมก่อน มาเจอกันที่อุทยานราชพฤกษ์นะครับ
ครับทุกคนตอนนี้นะครับ เราขับรถเข้ามาที่อุทยานราชพฤกษ์แล้วนะครับ ผมหรือว่าที่ที่เขาเรียกกันว่าพืชสวนโลกนะครับผม นาทีแรกที่เข้ามาเลยบอกเลยเห็นปุ๊บเนี่ยรู้เลยเหมือนอุทยานจริงๆนะครับเพราะเขาประดับดอกไม้ต้นไม้เนี่ยได้เยี่ยมและสวยมากเลยนะครับ ต้นครับมอไซค์จอดนี้ไหมครับ อ๋อ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ รับบัตรแล้วก็หาที่จอด โอเค เดี๋ยวเราไปลุยกันครับสวนดอกไม้อุทยาน ราชพฤกษ์ครับผม เมื่อกี้แวะถามเข้ามาบอกว่าวันนี้เปิดใช่ไหมครับเพราะว่าคนน้อยมากๆอาจจะเป็นเพราะว่าแบบ โควิดอะไรอย่างนี้ได้มาแล้วก็เป็นวันธรรมดาด้วยวันนี้คือเช้าวันจันทร์นะครับวันนี้ผมมาเนี่ยก็ดู นักท่องเที่ยวน้อยๆนักท่องเที่ยวดูน้อยๆนะครับแบบเงียบเหงาเงียบเหงาหน่อย แต่ก็เป็น ส่วนดีก็คือว่าเที่ยวแบบส่วนตัวเหมือนเราเหมา แอเรียตรงนั้นๆนะฮะเสมอเพราะว่ามันมีแค่เรานะครับโอเคเดี๋ยวไปซื้อตั๋วกันครับผม อันนี้ซื้อตั๋วตรงนี้ไหมฮะ เหมือนคนไม่ค่อยมีเลยนะ ที่ซื้อตั๋วนะฮะ เท่าไหร่ท่านเดียวครับ เอาละฮะ สแกนจ่ายเหรอครับได้ ไม่เป็นไรครับคุณถุงฮะ100เลย <laughs> อันนี้พอเข้าไปปุ๊บมีกิจกรรมอะไรด้านในครับ ได้มาละตั๋ว อุทยานราชพฤกษ์ พืชสวนโลกครับผม โอ้โหวันนี้อากาศแบบมัน so hot very hot มากแดดแรงมากเลยทุกคนสุดๆเฮ้ยแต่ทางเข้าสวยมากนะนี่ เป็นยังไงแล้ว เป็นไง มีช้างเชียงใหม่มายืนต้อนรับเราครับผมโอเคเดี๋ยวเข้าไปกันครับ เดี๋ยวเรากำลังจะเดินไปที่ จุดขึ้นรถรางนะครับผม โดยใช้ตั๋วที่เราซื้อมาใบนี้เมื่อกี้เขาสแตมป์ตรง ทางเข้ามาแล้วนะครับ อากาศร้อนนะครับ แต่ว่าถ้าเดินในร่มมันก็เย็นนะ คือมวลอากาศมันเย็น แต่ว่ามันมีแดดร้อนเท่านั้นเองฮะ ก็โอเคนะครับ เขาตกแต่งสวยอะมันงามไปด้วยต้นไม้อะครับ โอเค เราเจอรถรางละ รถรางรถราง สวัสดีครับ อันนี้ใช้นี่ขึ้นรถรางเลยไหม
ได้ครับ แต่คุณต้องรออีกเวลารถคันนั้นไปแล้ว
ต้องรอกี่รอบต่อไปกี่โมงพี่
อีกรอบหนึ่งก็ประมาณ บ่าย 2 โมงครับ
บ่าย 2ใช่ไหมเดี๋ยวผมนั่งรอเลยนะ
หรือว่ามันมี
โอเค
choice เลือกหรือว่า มันมีจักรยานตรงนี้60 บาท ปั่นได้ทั้งวันเลย
ครับ
นี่ choice หนึ่งแล้ว choice สองก็ตรงนั้นเป็นอาคารกล้วยไม้รถตรงนี้ก็วนไปตรงนั้น
อ๋อ ผมเดินลัดได้เลยใช่ไหม
คุณไม่ต้อง ใช่ ตรงป้ายเหลืองๆเนี่ย
อ๋อ
แล้วคุณก็เดินมาฝั่งขวา มันมีป้ายแบบนี้เป็นป้ายจุดจอด
อ๋อ อ๋อโอเค ได้ครับได้ครับโอเคผมเดินเล่นแหละโอเคได้ต้องรอ
เอาตามแต่คุณเลือกคุณจะรอก็ได้ คุณจะไปก็ได้ปั่นจักรยาน
ได้ได้ได้ครับพี่โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ นี่เจอละ อันนี้คือ
เปิด บัตร ATM
นี่นะครับผมเวลาเดินรถนะฮะ งั้นเดี๋ยวเราก็ เดินเล่นดีกว่านะทุกคน เดินเอาดีกว่าไม่ต้องนั่งรถรางเพราะพี่เขาบอกว่ามันต้องรอแล้วก็ จริงๆพูดถึงอ่ะ เราไม่ได้กะจะมาแบบโอ้โหเที่ยวแบบทั้งหมดอยู่แล้ววันนี้เพราะว่ามันกว้างใหญ่มากนะครับที่เนี่ย นะครับแล้วก็ เอาแค่แบบว่าเห็นต้นไม้สวยๆนะครับได้มีการเดินเล่นพักผ่อนหย่อนใจก็พอละนะฮะ โหแต่ว่ามันก็สวยนะครับใช้ได้เลยนะฮะ เด็ดไปปลูกที่บ้านบ้างดีไหม ล้อเล่นนะล้อเล่น อันนี้อาจจะไม่ต้องใส่แมสเท่าไหร่เพราะว่า เป็นที่ที่แบบเราก็ อยู่แอเรียเดี่ยวๆไม่ได้ปนกับใครอยู่แล้วนะครับ จะได้หายใจสะดวกบ้าง โอเค นี่นะครับเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจนะ เป็นสวนดอกไม้นะครับถ้าเกิดใครไปที่ชลบุรีนะครับก็จะมีสวนนงนุชใช่ไหมผมว่า ก็อารมณ์คล้ายๆกันนะครับคล้ายๆสวนนงนุชแหละ แต่ถ้าเกิดเราเดินไปลึกๆเนี่ยปัญหาคือเราจะ <laughs> เดินกลับถูกไหม
ไม่บ่อยนักที่ผมจะได้มีโอกาสมาเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยว ที่เป็นสวนดอกไม้ แต่การมาเชียงใหม่ครั้งนี้ มันคงจะดีไม่น้อย ถ้าได้ท่องเที่ยวหลายๆรูปแบบ และหนึ่งในนั้นคือสวนดอกไม้ขนาดใหญ่ อย่างอุทยานราชพฤกษ์ครับผม พอผมเดินมาเรื่อยๆ ก็ต้องมาพบกับ Korean Garden หรือสวนที่ตกแต่งจำลองคล้ายๆที่เกาหลีครับ ที่นี่มีการจัดวางกำแพงเกาหลี ในแบบฉบับจำลองนะครับ มีไห มีหิน และก็สวนขนาดย่อมจำลองมาจากที่เกาหลี ผมไม่พลาดที่จะเดินเข้าไปชม พร้อมทั้งถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึกครับ ดูสิครับ เหมือนเดินอยู่ที่เกาหลีเลยนะครับ กำแพงสวน มีธงเกาหลีด้วยนะครับ แต่อากาศที่ร้อนวันนั้น ทำให้ผมคิดได้ว่า นอกจากชมสวนจำลองของเกาหลีแล้วเนี่ย เราควรจะนั่งพักสักหน่อยนะครับ เพราะว่าร้อนมากๆเหลือเกิน พืชสวนโลกนั้น มีการจัดวางสวนของประเทศต่างๆ เยอะแยะมากมายเต็มไปหมดที่อุทยานนี้นะครับ และผมก็เดินมาเรื่อยๆ จนมาถึงบัคเวิลด์หรือว่าโลกของแมลงนั่นเอง ผมได้เดินเข้าไปนะครับ ก็พบกับแมลงเล็กๆบินเต็มมากมายไปหมด โดยเฉพาะผีเสื้อนั่นเองนะครับ มันแปลกดีนะครับ ที่ผมไม่เคยท่องเที่ยวในสถานที่แบบนี้เลย แต่การมาที่สวนดอกไม้ครั้งนี้ ผมได้เดินทางมาถึงยังอาณาจักรของแมลง ผมใช้เวลากับอาณาจักรของแมลงเนี้ย ประมาณเกือบชั่วโมงเลยนะครับ รู้สึกว่ามันมีความสุขดีกับการที่เราได้มาเห็นอะไรที่มันสีเขียว เป็นต้นไม้พันธุ์ต่างๆ ที่ล้อมรอบไปด้วยแมลง บินวนไปวนมาเต็มไปหมด ผีเสื้อที่มีปีกสวยๆ บินเต็มไปหมดเลยครับ ผมเดินเล่นอยู่ภายในนี้คนเดียว เหมือนผมได้เหมาสถานที่แห่งนี้ไว้เดินคนเดียวเลยนะครับ เนื่องจากว่าวันนั้นเนี่ย เป็นวันธรรมดาที่ใครหลายคนก็อาจจะทำงาน หรือไม่ได้มีเวลาว่างมาเที่ยวแบบผม ทำให้ผมได้ซึมซับกับสถานที่แห่งนี้ได้มากเลยครับ
ครับเพื่อนๆและด้านหลังผมเนี่ยนะครับ เป็นแบบการเพาะพันธุ์ผีเสื้อนะครับเขียนว่าดักแด้ผีเสื้อ นะครับ มองเข้าไปในตู้กระจกเนี่ย ก็จะเห็นว่าเป็นแบบว่าดักแด้ครับ เป็น หนอนผีเสื้อเป็นดักแด้นะฮะก่อนจะเป็นผีเสื้อนะครับเขาดีนะฮะเขาให้ความรู้ด้วยนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ มันก็นี่นะครับ ตั๊กแตนกิ่งไม้ พรางตัวเพื่ออยู่รอดครับผม
เจอแล้วทุกคน เนี่ยครับคือ เนี่ยที่นิ้วผมเนี่ยชี้ไปเนี่ย อันนี้นะครับคือตั๊กแตนกิ่งไม้นะครับ นี่ครับกิ่งใหญ่กิ่งใหญ่เลยนะจริงๆแล้วคือตั๊กแตนนะครับมีชีวิตนะฮะ ตั๊กแตนกิ่งไม้ครับผม
ด้วยครับนี่ครับเจอหนอนผีเสื้อนะฮะ กล้องอาจจะไม่โฟกัสนิดหน่อยนะครับ นี่โฟกัสแล้ว กว่าจะเป็นผีเสื้อได้นี่หลายขั้นตอนเหลือเกินนะฮะ เพื่อนๆครับ เดี๋ยวผมคิดว่า เราจะต้องออกจากที่นี่แล้วนะครับ เพราะว่า วันนี้เนี่ยถ้าเราเดินทั่วทั้งหมดที่เนี่ยผมว่า2วันน่าจะเดินไม่หมด <laughs> นะครับ ครับเพื่อนๆก่อนจะออกไปเนี่ยนะครับพอดีทางออกเนี่ยมันมีเหมือนกับเป็นแบบ โดมของกล้วยไม้เลยครับ อุทยานกล้วยไม้นะฮะคือแบบกล้วยไม้หลากหลายนานาพันธุ์มากแล้วก็สวยงามมากๆนะครับ แล้วเมื่อกี้เจอพี่คนหนึ่งเป็นคนเชียงใหม่นะครับเขาบอกว่ามาเที่ยวตอนนี้ดีมากเลย เพราะว่าจะได้เห็นดอกไม้ที่มันงามๆนะครับเพราะว่าอากาศมันได้นะครับ คือเย็นๆช่วงเช้าอะไรเงี้ยแล้วก็มีแสงแดดช่วงกลางวันอะไรเงี้ยคือมันทำให้กล้วยไม้เนี่ยสวย สวยแบบนี้เลยนะครับ นี่ สวยมากสวยมากสวยมากจริงๆของจริงคือมันของปลอมแหละผมสวยจนผมไม่กล้าสัมผัสเลยเพราะว่ารู้สึกว่าแบบ กลัวเสียหายนะครับ นี่นะครับ ภายใน เรือนกล้วยไม้นะฮะ อุทยานกล้วยไม้หรืออะไรก็ช่างแต่ว่าสวยงามมาก นะครับ บรรยากาศแบบว่า ฟินมากอ่ะ คือแบบ มันงดงามอะครับ
เรือนกล้วยไม้ สถานที่แห่งนี้ เป็นสถานที่ที่ผม ได้มาแล้วรู้สึกบอกกับตัวเองว่ามีกล้วยไม้หลากหลายนานาพันธุ์ ที่ผมเองไม่เคยเห็นหรือไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าจะมีอยู่บนโลกนี้ เพราะมันช่างสวยงามมาก และบางครั้งบางทีที่ผมเข้าไปใกล้ๆ แอบอดคิดไม่ได้ว่า มันคือ ดอกไม้ปลอมยังไงอย่างนั้นเลยครับ เพราะดอกไม้แต่ละสายพันธุ์เนี่ยดูไม่เหมือนของจริงเลย สวยงดงามมากเกินที่มันจะเป็นดอกไม้จริงไปได้ครับ การมาอุทยานราชพฤกษ์ของผมในครั้งนี้ ไม่ได้มาแค่ถ่ายรูปคู่กับดอกไม้สวยๆเท่านั้น หากแต่ได้มาเรียนรู้ และใช้เวลาชมดอกไม้พันธุ์ต่างๆ ที่ในชีวิตนี้ ผมจะไม่มีวันลืมว่า มีดอกไม้ที่สวยงามแบบนี้ ผ่านเข้ามาให้ผมได้ท่องเที่ยวและสัมผัสมันเลยครับ อุทยานราชพฤกษ์